สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราก็มาเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเหมือนเดิมนะครับผมเรื่องที่ครูจะมาสอนในเรื่อง นะครับผมในวันนี้นะครับผมก็คือเรื่องของ อริยสัจสี่นะครับผม ครับผมเรื่องของอริยสัจสี่ครับผม อริยสัจสี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับผมอ่ะมันก็ต้องประกอบไปอยู่ด้วยสี่อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะนะครับผมมันก็จะมีหนึ่งคือ ครับผมก็จะประกอบไปด้วยสี่อย่างนี้ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคครับผมทุกข์คืออะไรทุกข์คือปัญหานะครับผมทุกข์คือปัญหา สมุทัยคืออะไรสมุทัยคือตัวก่อปัญหาครับผม นิโรธนิโรธคืออะไรนิโรธก็คือการแก้ปัญหาครับผม และมรรคล่ะมรรคคืออะไรมรรคก็คือการปฏิบัตินะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อเรารู้ความหมายของแต่ละตัวแล้วนะครับผมว่ามีความหมายว่ายังไงบ้างอ่ะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคปัญหาตัวก่อปัญหาการแก้ปัญหาและการปฏิบัตินะครับผมเรามาดูตัวอย่าง สถานการณ์เกี่ยวกับ อริยสัจสี่กันหน่อยนะครับผมอ่าเรามาดูตัวอย่างกันเลย อ่าเอาเป็นปัญหาก่อน เอาปัญหาเลยดิอืมอกหักแล้วกันอ่าเรามีปัญหาอกหัก ครับผม เวลาเราอกหักแล้วเราเป็นทุกข์ไหมโอเคเราเป็นเนาะเพราะเราโดนแฟนทิ้งนะครับผม ต่อไปสมุทัยคือตัวก่อปัญหาสิ่งใดทำให้เราเนี่ยครับผมอกหักล่ะตัวก่อปัญหาอะไรคือปัญหาที่ทำให้เราอกหัก เราอาจจะทำตัวไม่ดีหรือแฟนทิ้งหรืออะไรก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่างก็ได้เอาเป็นแฟนทิ้งแล้วกันเนาะ ต่อไปนะครับผมนิโรธนิโรธคืออะไรนิโรธคือการแก้ปัญหานะครับผมการแก้ปัญหาเราควรจะทำยังไงให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นนะครับผมอ่ะเราทำยังไงทำให้เรารู้สึกนั้นสบายใจขึ้นก็ ฟังเพลง move on พยายามลืมหรือหาแฟนใหม่หรือทำสิ่งที่เราชอบแทนการ รู้สึกเจ็บปวดก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างคือ การทำสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วกัน ครับผมอ่ะอันนี้ก็คือการทำสิ่งที่ตัวเองนั้นชอบนะครับผม การแก้ปัญหาของเรานะครับผมและการปฏิบัติการปฏิบัติคืออะไรแล้วก็คือ เราจะปฏิบัติยังไงเราจะปฏิบัติอะไรที่เรานั้นชอบนะครับผมก็มาเป็น เริ่มลงมือทำไง ครับผมเริ่มลงมือทำคือการปฏิบัติ ถ้าเราไม่เริ่มลงมือทำเราจะปฏิบัติได้ไหมก็ไม่ได้ก็แค่อาจจะคิดอย่างเดียวหรือ พูดอย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้า เราปฏิบัติแล้วก็คือการลงมือทำนะครับผมทุกอย่าง ล้วนต้องลงมือทำทุกข้อทุกอย่างเลยนะครับผมเออไม่มีอะไรจะพูดละเนาะ ครับผมอันนี้ก็คือทั้งหมดเรื่องของอริยสัจสี่แล้วกันเนาะฉบับย่อๆเลยนะครับผมให้ทุกคนเข้าใจนะ ก็ลองยกตัวอย่างอย่างที่อย่างนี้ดูอาจจะเป็นแบบ สอบตกอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็ลากลงมาว่า สมุทัยนิโรธมรรคคืออะไรปัญหาก็ลองตั้งเอานะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะลองคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับผมก็ขอจบในรายวิชาสังคมศึกษาเรื่องอริยสัจสี่เพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย